Chayapadiary
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับไซอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Saichi Chayapa ค่ะ วันนี้นะคะไซก็จะมา Review 10 ชุดที่ไซซื้อแล้วชอบนะคะ พร้อมกับพิกัดร้านที่ซื้อนะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มจากชุดแรกนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเซต2ชิ้น ด้านในจะเป็นเดรสสายเดี่ยว เป็นผ้าเรยอนนะคะ แล้วก็ด้านนอกจะเป็นผ้าฝ้าย ไม่บางมากค่ะ เนื้อผ้าดีโอเคเลย ถูกใจ แล้วก็เป็นชุดที่สามารถใส่ง่าย ใส่สบาย สามารถใส่ได้ในหลายๆโอกาสนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้ใส่ซ้ำบ่อยๆ ตัวที่2นะคะ ก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นชุดแนวซาฟารีนะคะ ก็เหมาะกับการไปเดินป่าไปแคมปิ้ง แล้วก็ใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าก็ดีเย็นดีค่ะ ไม่ร้อน ตัวนี้นะคะก็สามารถนำไป mix and match กับกางเกงได้หลายทรงเลยค่ะ ชุดที่3นะคะ ชุดนี้ก็จะใส่อยู่บ้านสบายๆ จำไม่ได้ว่าซื้อร้านไหน แต่ว่าซื้อมาจากใน Shopee ก็ตัวนี้นะคะก็ใส่สบายค่ะ เหมาะกับใส่อยู่บ้านหรือว่าใส่ไปทะเลก็ได้ ไปเดินตลาดก็ได้ ดูแบบชิลๆสบายๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานป้ายสาวอวบค่ะ ก็เป็นเนื้อผ้าดีมาก แล้วก็มีแต่แบบสวยๆ มีไซส์ให้เลือกเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กก็สามารถเข้าไปดูได้ ตัวนี้ก็จะใส่ออกงานก็ได้ดูแบบหรูหรานิดนึงค่ะชอบตัวนี้ค่ะ ชอบสี ชอบรูปทรง แต่ว่าอยากให้มันยาวกว่านี้นิดนึง แล้วก็ แต่โดยรวมรู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วน่ารัก แล้วเนื้อผ้ามันไม่หนา เนื้อผ้ามันแบบลื่นๆ ใส่ง่ายๆ ใส่แล้วมันดูเข้ากับบุคลิกของเราด้วย ส่วนตัวนี้พอใส่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรอย่างนี้เลย คงไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเป็นชุดที่เหมาะกับการไปวิ่งเล่นในทุ่งดอกลาเวนเดอร์มาก แล้วก็ มันอาจจะใส่บ่อยไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันดูอลังการเกินไปอะค่ะ แต่ว่าชอบมาก ชอบจริงๆ ตัวนี้นะคะก็ดูน่ารักดูเหมาะกับสาวหวาน ดูเหมาะ ไปวิ่งทุ่งดอกไม้อีกแล้ว แล้วก็ไปมาแล้วนะคะ แทแดม ใช่ไหมทุกคนมันดูเหมาะดูโอเคมาก เรื่องของเนื้อผ้าก็จะดูหนักๆหน่อย แล้วก็แต่มันก็ใส่สบายมันก็พลิ้วดีอะค่ะ ส่วนชุดลายเสือนะคะ ก็คิดว่าเป็นชุดที่น่าจะต้องมีติดบ้านไว้ใส่ง่ายๆสบายๆ เนื้อผ้าชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้ายืด แล้วก็ราคามันเบามากเลยทุกคน ราคาแค่ 190 บาท ชุดนี้ก็ชอบนะ มันดู ถึงมันจะดูรัดรูปดูเข้าทรงอะแต่ว่ามันดูเก็บทรงดีนะคะ ถ้าไม่มีหน้าท้องมันก็น่าจะยิ่งใส่สวยมาก แล้วมันแบบ ดู ทำให้เราดูดีขึ้น ทรายก็ชอบลายดอกมันแบบ พอดีไม่เยอะเกินไป ไม่เยอะเลย ไม่เยอะ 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 สุดท้ายก็เป็นเสื้อตัวนี้นะคะ เห็นน้องใส่แล้ว น้องใส่น่ารักดี แล้วมันมีให้เลือกหลายไซส์มาก ไม่ว่าไซส์ปกติหรือว่าไซส์ของสาวอวบ ไซส์ก็เลยซื้อมาตัวหนึ่งนะคะ ใส่แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นถามว่าชอบไหมก็ชอบ
เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูแล้วชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ แล้วยังไงก็มาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ทรายขอตัวไปกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย